คลิปนี้มีเนื้อหาความรุนแรงและเลือดในบางฉากซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้ปกครองควรพิจารณาก่อนให้บุตรหลานรับชม ทั้งนี้ภาพความรุนแรงบางส่วนได้ถูกเซ็นเซอร์แล้ว
การต่อสู้ที่ยาวนานในโลกของซอมบี้ ในตอนที่แล้วไลอันได้แต่งงานกับแฟนสาวและพามาอยู่ด้วยกัน สะสมเงินจากการ stream ขายภาพและขายเสื้อผ้า จนมีเงินพอที่จะสร้างบ้านหลังแรกในชุมชนปลอดซอมบี้ ใน EP นี้เป็น EP สุดท้าย อาจจบแบบไม่ถูกใจคุณผู้ชม ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ แต่ขอให้เชื่อว่าดิฉันได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว
PARICAST
แสงยามเช้าในบ้านหลังใหม่ที่ปลอดซอมบี้ นี่มันสดชื่นมาก feel บ้านพักต่างอากาศในต่างจังหวัดเลย เรานึกถึงเขาใหญ่ในช่วงหน้าหนาวเลยค่ะให้โลซี่ออกมาจับกบคลายเครียดนะคะ เสพบรรยากาศธรรมชาตินิดนึง ดิฉันอินมากจริงๆอ่ะสำหรับคู่นี้ก็คือยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ เพราะว่าต้องเร่งปั๊มเงินเพื่อสร้างชุมชนปลอดซอมบี้ให้เสร็จเร็วที่สุด แล้วก็ไรอันต้อง stream ทุกวันนะคะ วันนี้มีอีเวนต์บริจาคของค่ะ เลยให้บริจาคบลูเบอรี่ไป อ่ะ เรียบร้อย รีบเข้าบ้านแล้วล็อกประตูรั้วเลย ทุกครั้งที่กิจกรรมยมทูตอัปเดตเนี่ย เราลุ้นทุกทีเลยอ่ะ ไม่ได้ลุ้นกับกิจกรรมนะคะ แต่ลุ้นว่าจะเข้า safe ซอมบี้ได้ไหมอ่ะ บ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นขนาดสำหรับครอบครัว 3 คน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เลยอาจจะอึดอัดกันอยู่สักหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้สร้างบ้านให้เด็กแฝดเลย วิธีคลายเครียดก็มีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้เนี่ยใช้ได้แค่ไลอันคนเดียว คนอื่นๆอ่ะถ้าไม่อ่านหนังสือก็คือต้องมาเล่นน้ำไปก่อน แต่เราชอบนะ ถ้ามีแม่น้ำสะอาดๆใกล้บ้านแบบนี้ นอกรั้วบ้านออกมาก็คือยังมีซอมบี้รอกินเนื้อสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ชุมชนปลอดซอมบี้ของพวกเราอยู่บนเนินเขานะคะ เราจะสร้างแบบบ้านเช่าแล้วเปิดรับเฉพาะซิมที่ยังไม่เป็นซอมบี้ พอสร้างจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราค่อยปรับค่าเช่าเป็นศูนย์ซิมูเลียน ภายในชุมชนก็จะมีการเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงผึ้งและแมลงต่างๆ บ่อน้ำตรงกลางก็จะเอาไว้ตกปลาทำอาหารได้ด้วย
บางคนชอบศิลปะ แต่ทุกคนชอบศิลปินที่มีชื่อเสียง คุณกำลังเป็นที่พูดถึงในเมืองนี้ เริ่มวาดภาพแล้วฉันเดิมพันเลยว่า อีกไม่นานคุณจะกลายเป็นศิลปินที่มีวิสัยทัศน์ฉันรู้เคล็ดลับบางอย่างที่คุณต้องใช้ และเริ่มต้นเส้นทางศิลปะของคุณ สนใจเข้าร่วมอาชีพจิตรกรในตำแหน่ง Canvas Creator ไหมล่ะ
โอเค ลองดูละกันแรง5เลยนะ มี Daily Task งานประจำต้องวาดรูป บรรยากาศก็เหมาะแก่การวาดรูปมากๆ ไฟตกแต่งที่กระพริบกระพริบตรงตัวบ้านเนี่ย เป็นอีเวนต์นะคะ วาดรูปเสร็จละ ไลอันง่วงพอดีเลยปาปาไปนอนกัน อ๋อ ไลอันได้ค่ะตั้งวาดรูปมาอีกอันจากงานประจำ ดีเลยจะได้วาดรัวๆ รูปนี้ขายได้ 414 ซิมเรียน ลืมซื้อเตียงเพิ่มอีกเตียงหนึ่งโรซี่ก็เลยต้องมานอนในพุ่มแบบเนี้ยอ่ะมาเตียงเสริมได้แล้วนอนนอนนอนห้องนี้ตามแปลนเดิมจะมีเตียงเดียวนะคะอันนี้เราปรับให้นอนได้2คนไปก่อนเดี๋ยว2แฝดก็จะต้องย้ายบ้านไปละช่วงนี้เด็กแฝดมีอาการอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวโมโหนะคะขอสปอนครีมกำจัดขนน้องโรซี่หน่อยได้ไหมคะ มาโกนขนหน่อยไม่ได้ดูแลน้องเลยเอ้ยคนส่งพิซซ่านี่เอานั่นคนส่งของชำเป็นซอมบี้แล้วยังถือของส่งอีกเหรอคือเวลามีคนโดนกัดแถวบ้านนะคะกล้องจะเด้งไปที่ซิมที่ถูกกัดแล้วพอซิมเราโดนกัดเนี้ยกลับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่านะคะเสียดายซิมว่ายน้ำในบ่อน้ำไม่ได้น้ำใสน่าว่ายมากมัวแต่เพลิดเพลินกับธรรมชาติไม่ได้ละภารกิจเรามันยิ่งใหญ่กว่านั้นรีบมาวาดรูปขายกันหน่อยสองคนนี้ก็สนุกใหญ่เลยนี่ขนาดยังสร้างทุกอย่างไม่เสร็จนะยังมีความสุขขนาดนี้ ไฟฟ้าไม่พอใช้ต้องเพิ่มกังหันลมบนหลังคาหน่อยค่ะเพราะว่าไรอันต้อง stream หารายได้ทุกวันอ่ะเรียบร้อยติดแผงเต็มหลังคามันไปเลยน่าจะสร้างไฟฟ้าได้เยอะอยู่นะคะเนี่ยเริ่ม stream เลยสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกการ donate ของท่านจะช่วยให้เราสร้างชุมชนปลอดซอมบี้และได้ช่วยเหลือชาวเมืองที่รอดชีวิตนะครับผมขายรูปกันค่ะ663 Simoleon โอ้รูปนี้ masterpiece 2,247 แน่เสื้อผ้าขายไม่ออกเลยค่ะตั้งราคาขายทิ้งไว้จนหมดเวลาแล้วก็ยังขายไม่ออกเหมือนการลุ้นหวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะลองขาย 5,000 ดู โรซี่เป็นคนเดียวที่มี skill handiness นะคะ เพราะว่านางชอบการซ่อมแซมสิ่งของทำให้เราประหยัดเงินได้หน่อยนึง ไอเดียในการออกแบบและตกแต่งบ้านเนี่ย เราทำเป็นแนว rustic นะคะ หรือว่าแนวบ้านในชนบทของฝั่งตะวันตก ที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างไม้และหิน เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็จะเป็นแบบไม้เก่าโทนน้ำตาลมืด บ้านหลังอื่นๆ ภายในชุมชนก็จะคล้ายกันแบบนี้เลยค่ะ น่าจะหวังเงินจากการขายเสื้อผ้าไม่ได้แล้วอะจนป่านนี้แล้วยังขายไม่ออกเลย เราต้องหาทางเร่งปั๊มเงินด้วยวิธีอื่นละค่ะ ให้เคสมาทำอาหารให้ทุกคนกินหน่อย ปกติแล้วว่ากินแต่อาหารที่มาจากกระเป๋า ซิมก็จะรู้สึกไม่ค่อยโอเค เพราะว่าอาหารไม่ได้ทำสดใหม่ เราวางกระเป๋าเอาไว้มุมนี้นะคะสำหรับเวลารีบเร่งจะต้องทำอะไร แล้วซิมเราเกิดหิวขึ้นมา ก็หยิบอาหารจากกระเป๋าได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลาทำอาหาร แต่ว่าอาหารจากกระเป๋าเนี่ยหลาย ๆ อย่างจะจัดว่าเป็น junk food นะคะ อาจจะทำให้ซิมเราอ้วนได้ ถ้าสร้างชุมชนเสร็จแล้ว ก็จะวางแผนผลิตทายาทให้คู่นี้นะคะ บ้านหลังเนี้ยสามารถอยู่ได้พอดีเลยพ่อแม่ลูก
ใบหน้าของฉันดูแย่มาก ฉันไม่อยากจะไปไหนมาไหนเลยในสภาพแบบนี้ ฉันควรทำยังไงดี
แต่งหน้าเบาๆดูนะลูก ก็ไม่เห็นมีรอยสิวอะไรเลยนี่นา กินข้าวฝีมือพี่สะใภ้เป็นครั้งแรก จริงๆก็แทบจะเป็นมื้อแรกที่ได้กินอาหารปรุงใหม่ร้อนๆ กินมื้อเช้าเสร็จแล้วออกไปวิ่งจ็อกกิ้งดูแลรูปร่างต่อ แต่ว่าเราต้องดูแลน้องระหว่างที่วิ่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนซอมบี้กัด ท่าวิ่งแบบใหม่แบบสับสับขาให้ไวเลยเผาผลาญ 2,000 แคลอรี่ ขามาวิ่งจ็อกกิ้ง ขากลับวิ่งแข่ง100 เมตรแบบชิงเหรียญทองโอลิมปิก และไม่ว่าจะนอกเกมหรือในเกมนะคะ เวลาเราซักผ้าทีไรเนี่ย ฟ้าก็จะต้องมืดครึ้มเตรียมฝนตกทุกที สภาพท้องฟ้าแบบนี้คือซิมเราควรจะรีบตากผ้า หรือว่ารีบเก็บผ้าดีคะเนี่ยไลอันเดินโซเซกลับจากที่ทำงาน คิดผิดคิดถูกคะเนี่ยที่รับข้อเสนองานประจำบ่นทุกทีอะแต่ก็รับข้อเสนอทุกทีสินะนอกจากหนังสือกับคอมพิวเตอร์ที่เพิ่มความสนุกแล้ว ก็ยังมีวิทยุที่เราได้รับจาก quest Reaper อ่ะเต้นไปค่ะ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันค่ะ แต่ดูเหมือนคู่นี้จะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ล่ะ เสื้อผ้าขายไม่ออกอีกแล้ว ต้องตั้งราคาใหม่แล้วก็ลงขายกันใหม่ หนทางได้เงินก้อนใหญ่ของพวกเราเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่คิดแล้วนะคะไลอันก็เครียดจนไม่อยากจะทำอะไร ก็คงจะต้องให้เล่นเกมแก้เครียดไปก่อน แย่ละ อยู่ๆเคทก็ป่วยแถมยังมีอาการเศร้าจากปัญหาด้านความสัมพันธ์ด้วย อ้าว แล้วเราซื้อยาไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเน็ตแปลกมาก แต่ว่าเรา stream ได้นะ รู้สึกเหมือนมีฝูงแมลงที่มองไม่เห็น เดินอยู่ทั่วผิวหนังของเคทอ่ะ ออกมานอกรั้วบ้าน แล้วสั่งซื้อยาครอบจักรวาลกินเลย โอเค หายวับทันที เฮ้ยไลอันกับเคทไม่รักกันแล้วอ่ะให้เคทกับไลอันไปปรึกษานักบำบัดความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ดูว่าจะดีขึ้นไหม
มาเริ่มกันที่คุณเลยนะไลอัน หลับตาแล้วลองสำรวจตัวเองดู วันนี้คุณรู้สึกอะไรในร่างกายบ้าง
ไลอันน่าจะเครียดนะ
ฉันเข้าใจนะ ฉันยอมรับความรู้สึกของคุณ รวมถึงด้านลบด้วย ไม่เป็นไรเลยไลอัน ปล่อยให้ความรู้สึกพวกนั้นไหลออกมา ไม่ต้องกังวลว่ามันจะรบกวนคนอื่นรอบตัวคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แล้วคุณละเคสวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง
เคทกำลังรู้สึก flirty นะคะ
ดีจังเลยที่คุณรู้สึกดี รู้สึกดีมันยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำต่อไป เคส คือการที่มองไปข้างหน้า ตั้งเป้าหมาย เป้าหมายเคส เวลาที่คุณตั้งเป้าหมาย ต้องแน่ใจว่าเป้าหมายนั้นตรงจุดเข้าใจง่าย เป็นผู้ใหญ่และยิ่งใหญ่ ถ้าคุณทำตามสี่ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของฉัน และจ่ายเงินให้ฉันต่อไป ไม่มีทางที่คุณจะล้มเหลวแน่นอน
โอเค แล้วไงต่อ
มาลองหาต้นตอของปัญหาบางอย่างกันดีกว่า คุณมีปัญหาเรื่องอะไรในความสัมพันธ์ของคุณ
เอาจริงดิฉันก็ไม่รู้ค่ะ เอาเป็น romantic satisfaction ความพึงพอใจในความรักละกัน
คุณกำลังมีปัญหาเรื่องความพึงพอใจในความสัมพันธ์ งั้นมาคุยกันเรื่องนี้หน่อย
ความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยมีความหมายสำหรับฉันแล้ว เรากำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ ความสัมพันธ์นี้จะมีอนาคตหรือเปล่า
โอ้เคสแรงมาก อ๋อ เอาไงดีอะ ask for advice ละกัน
สิ่งที่ฉันแนะนำคือการเรียนรู้สไตล์ความโรแมนติกของคู่ของคุณ คุณอาจพบว่าพวกเขาต้องการความใกล้ชิดทางกาย หรือการแสดงความรักมากขึ้น เมื่อคุณรู้แล้วเขาต้องการอะไร อย่าลืมทำตามที่เขาคาดหวังนะ ความสัมพันธ์มันคือการให้และรับ
อ้าวแค่นี้เองเหรอ ไม่เห็นช่วยอะไรเลยอะโอ้โห ให้สวีทกันแล้วความสัมพันธ์ขึ้นมานิดเดียวเองอะภารกิจเรามันยิ่งใหญ่กว่านั้น มาหาเงินกันต่อดีกว่า ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ที่ 40,000 แล้วนะคะ ช้ามาก เพราะว่าขายเสื้อผ้าไม่ออกเลยฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันโตแล้วนะ ฉันควรจะได้ไปไหนก็ได้ แล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ช่วยปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมล่ะ โรซี่วีนอีกแล้วงั้นเหรอ ก็นี่มันโลกซอมบี้ระบาดแล้วน้องจะไปไหนล่ะลูก You always my baby เธอเป็นเด็กน้อยของพี่เสมอนะจ๊ะ เสื้อผ้าขายไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ย รอบที่1,800,000เอาล่ะ ตอนนี้เรามีเงินพร้อมที่จะสร้างบ้านเพิ่มอีก3หลังแล้วนะคะ ไปสร้างกันค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะรับคนเข้ามาอยู่ด้วยกันที่นี่ในฐานะผู้เช่านะคะ จากที่วางแผนไว้ทั้งหมด 12 หลัง หลังหนึ่งอาจจะอยู่กันประมาณ 3-4 คน คำนวณคร่าวๆแล้วชุมชนตรงนี้จะจุคนได้ประมาณ 40 ชีวิตนะคะ ได้คนครบละ 3 หลัง ลองเรียกพวกเขาออกมาเจอกันหน่อยค่ะ เช็คก่อนว่าไม่ใช่ซอมบี้แน่นะวีนี่คือเพื่อนบ้านคนใหม่ของเรา อีก 2 คนอยู่ข้างนอก เดี๋ยวลองเรียกบ้านหลังอื่นออกมาด้วย อ้าวเขาหลับอยู่ นานๆจะได้เจอซิมที่ไม่เป็นซอมบี้ทั้งครอบครัวนะคะน้องคือโตต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอบังเอิญเวอร์ด้วยความที่น้องหน้าตาดีนะคะเราเลยแอบแวบเข้าไปแต่งหน้าทำผมให้เขานิดนึงหล่อใช้ได้เลยนะเนี่ยเรามาลองให้เด็กแฝดมาจีบหนุ่มเป็นครั้งแรกกันค่ะลองดูว่าหนุ่มจะชอบคนไหนระหว่างโรซี่กับโรรี่โรรี่กับโรซี่จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันนะคะโรรี่จะเป็นแนวเซอร์ artist ส่วนโรซี่ก็จะเป็นแบบ girly ผู้หญิงจ๋าเซ็กซี่หวานซ่อนเปรี้ยวอะไรแบบนี้อ่ะหนุ่มมาทักโรซี่แล้วไม่รู้ว่าหนุ่มจะเลือกใครระหว่างสองคนนี้นะคะฮะประท้วงอะไรกันนะพวกคุณแล้วมันอันตรายนะนั่นน่ะที่ไปยืนประท้วงอยู่นอกรั้วเนี่ยโอเคเคสมาช่วยคุยหน่อยจะได้เลิกประท้วงกันฮ่าเรียบร้อยพวกคุณประท้วงกันไปก็เท่านั้นละค่ะทางเราไม่สามารถจัดเตรียมอะไรที่ดีกว่านี้ได้แล้วเพราะว่ามันมีทุนจำกัดเอ้า ไลอันมีอาการ burnout จากการทำงานประจำแล้วก็ต้อง stream ด้วยน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เคสให้ดอกไม้ไลอันด้วยแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเราให้เขามานอนกอดกันหน่อยค่ะเผื่อว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเฮ้ยมีคนจีบโรซี่อ้าวโรซี่ไม่ชอบคนนี้คือพี่สาวของหนุ่มที่เด็กแฝดรอจีบอยู่นะคะแล้วดูเหมือนโรซี่กับหนุ่มจะเริ่มปิ๊งกันแล้วนะเอาล่ะต่างคนต่างชอบกันจริงๆแล้วสรุปว่าหนุ่มเลือกโรซี่นะงั้นก็อย่ารอช้า first kiss กันเลยแล้วกันพี่ชายเราไม่อยู่แถวนี้ด้วยไม่น่าโดนดุหรอกน้องพวกเราก็เป็นสาวแซบอยู่แล้วลากผู้ชายเข้าห้องน้ำกันไปเลยเดี๋ยวค่อยขอเป็นแฟนทีหลังนะตอนนี้น้องของพวกเราก็โตมากพอที่จะมีแฟนได้แล้วนะคะกำลังจะขอเป็นแฟนเลยแต่ผู้ชายหิวข้าวซะก่อนเราก็ต้องพามากินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยขอเป็นแฟนถูกไหมคะถูกต้องปณิธาน Swiss Life Streamer สำเร็จหมดแล้วโอเคเดาว่าไลอันน่าจะได้เงินจากการ stream มากขึ้นครอบครัวเก่าหนีออกไปแล้วนะคะนี่เรารับคนใหม่มาให้เคสมาเยี่ยมหน่อยค่ะเพราะว่าเรียกเท่าไหร่แล้วเขาก็ไม่ออกจากบ้านน่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าวคุณคะคุณเป็นอะไรทักทายกันหน่อยไหมคือเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ลูกบ้านเราก็ร้องไห้ใหญ่เลยอยู่ใต้ผ้าห่มคุณคะคุยกันสักนิดทำความรู้จักกันสักหน่อยไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกบ้านเรามาวาดรูปด้วยแบบนี้ก็ดีเลยสิแปลว่าเราจะมีคนช่วยหาเงินเพิ่มแล้วเขาวาดเพิ่มอีกรูปด้วยไลอันวาดรูปไม่เสร็จอีกแล้วหรอทีนี้ซิมเราก็มีหน้าที่ขายรูปของลูกบ้านได้เลยโอ้ขยันวาดซะด้วยแต่ซิมเรานี่สิวาดไม่ยอมเสร็จสักทีไลอันวาดรูปให้เสร็จมีลูกบ้านอีกคนมาวาดรูปด้วยได้วิธีหาเงินให้ไวขึ้นแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยมากันเพียบเลยดีมากไม่รอช้าจัดที่วาดรูปอีก3อันรวมทั้งหมดเป็น6อันเชิญคุณลูกบ้านทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อชุมชนของพวกเราได้เลย ย มามามาเราต้องยืนเฝ้า เพื่อเคลียร์ขาตั้งให้ว่างด้วยการขายรูปออกไวๆ ถ้ารู้แบบนี้แต่แรกนะ จะรีบสร้างบ้านเช่าเพิ่มเยอะๆเลย เราจะได้รีบปั๊มเงินไวกว่านี้ อุ้ยเขาขอลายเซ็นโลลี่ด้วย ลืมไปเลยว่าน้องเราเป็นคนดัง คิดซะว่าทุกคนมีจิตอาสาที่จะช่วยกันสร้างชุมชนปลอดซอมบี้ ตอนนี้เรามีเงินพอที่จะสร้างบ้านอีก3หลังแล้วนะคะไปสร้างกันค่ะ เรียบร้อย ภายในบ้านก็ตกแต่งแบบเดียวกันกับอีกฝั่งเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเพิ่มขาตั้งวาดภาพได้อีก มารับสมัครผู้รอดชีวิตจากซอมบี้เพิ่มหน่อยค่ะ young adult 4คนดีเลยค่ะ จะได้ช่วยกันวาดรูปเยอะๆ young adult 2คนจัดไป หลังสุดท้าย มีวัยชรา2คนไม่น่าจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพได้เยอะ งั้นเอาไว้ก่อนละกันนะคะ ชุมชนของเรายังต้องสร้างบ้านอีก6หลัง ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ แล้วก็พื้นที่เพาะปลูก โปรเจกต์ของพวกเราตอนนี้ได้ 40% แล้วนะคะไปเรียกลูกบ้านให้ออกกันมาทุกหลังเลย เผื่อพวกเขาจะมาวาดรูปกัน เอาไลอันกับเคตีกันทำไมก่อน ความสัมพันธ์มีปัญหาหนักเลยนะเนี่ย อ้าวกอดกันเฉย อ๋อ เป็นอีเวนต์โอเค แต่ความสัมพันธ์ก็ขึ้นติดลบนะนั่นน่ะ มาแล้วมาแล้วลูกบ้านผู้มีจิตอาสาช่วยพวกเรา วันนี้อากาศกำลังดีเลยด้วย เฮ้ยนั่นแฟนโลซี่ แต่ว่าเราน่าจะรักษาเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในชุมชนของเราแล้ว ครอบครัวเขาว่าหนีออกไป ถ้าเรารักษาเขา เขาก็จะกลับมาเป็นซอมบี้อีก เพราะฉะนั้นก็ช่วยไม่ได้จริงๆอะนะ แย่ละโลลี่หน้าเป็นสิวหายไม่ทันตอนโต ตอนนี้โลลี่กับโลซี่โตเป็น young adult แล้วนะคะ ภาพอาจจะกระโดดไปกระโดดมานิดนึง อย่างที่ทุกคนรู้อะค่ะว่าเรา bug หนักมาก คนในชุมชนเรานี่ใช้ได้เลยนะ มีการให้ของขวัญกันเองด้วย ตอนนี้มีอีเวนต์ charity นะคะ อยากรู้จังว่าให้อะไรกันน่ะทำไมซิมเราไม่เห็นได้บ้างเลย อุ๊ยได้แล้วได้แล้ว เขาให้ของขวัญโรรี่ด้วย อ๋อ เขาให้เป็นกล่องเก็บของนะคะอู้คู่นี้เขาหวานกันแล้ว ตอนนี้ไลอันเป็นคนดังระดับ 4 ดาวแล้วนะคะ มีแสงออกรอบตัวเลย กับท่าเดินที่แบบหน้าหมั่นไส้นิดนึง นี่คือ passive income ที่แท้ true เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ลูกบ้านเราช่วยหาเงินให้ตลอด เชื่อไหมว่า จนป่านเนี้ยเสื้อผ้ายังขายไม่ออกเลย ต้องตั้งราคาใหม่อยู่เรื่อยๆ อาโรซี่ยืนคอยเก็บรูปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อขาตั้งวาดรูปเพิ่ม เอ้ยทำไมเขาทักทายกันด้วยท่าแบบนั้นด้วยอะกอดอกคุยกัน ท่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะมาค่ะ อัดยายซื้อขนมยายสำนวนเนี้ยใช้ได้ตลอดเลย เข้ามาค่ะ นี่รูปที่พวกคุณวาดกันเองมาช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะเฮ้ยขายออกแล้วลูกบ้านอาจจะคิดว่ารูปพวกนี้นี่มันคุ้นๆนะมีทุนเพิ่มขาตั้งวาดภาพแล้วค่ะ7อันจุกๆไปเลยคืนนี้อากาศดีมากมีแสงเหนือให้เห็นด้วยเหมาะกับการสะบัดแปลงสร้างสรรค์ผลงานมากๆเปล่าหรอกค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนนะลูกบ้านหลับกันหมดแล้วเราก็ต้องรีบมาวาดรูปตุนเอาไว้กลางวันก็จะเป็นคิวของพวกลูกบ้านนะคะทาดาขายรูปที่โรรี่วาดไปเมื่อกี้เราก็พอที่จะมีงบสร้างศาลาวาดรูปแล้วค่ะเช้าแล้วยังไม่มีลูกบ้านตื่นมาวาดรูปเลยเราน่าจะต้องมาวาดเป็นตัวอย่างก่อนนะคะอันนี้ฉันปรับซุ้มให้พวกคุณใหม่แล้วนะคะแบบว่าโปร่งกว่าเดิมแล้วมาช่วยวาดรูปกันหน่อยเถอะมาแล้วมาแล้วลายที่หนึ่งมีมาเพิ่มแล้วอ้าวมีคนหนีออกจากบ้านนี่เราล็อกประตูแล้วนะเขายังออกไปได้อีกงั้นหรอโรซี่เก็บรูปไว้ได้เยอะเลยอะเดี๋ยวค่อยเปิดขายมาเปิดขายรูปของทุกคนค่ะดิฉันเอาใส่กรอบเพิ่มมูลค่าให้พวกคุณนำเอาไปเก็บสะสมโดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งประท้วงค่ะซื้อรูปกันก่อนนี่เขาประท้วงที่เราเอารูปที่พวกเขาวาดกันเองมาขายอัพราคาสูงหรือเปล่าคะเนี่ยยังไม่เลิกประท้วงอีกจนขายรูปจนจะหมดแล้วว่าคือไม่ว่าใครจะมาคุยกับนางนางก็จะประท้วงต่ออยู่ดีนะคะจะเป็นคนดังระดับไหนก็ต้องตากผ้าด้วยตัวเองเพราะว่าชุมชนของเราอะอยู่แบบวิถีชาวบ้านค่ะสุขภาพจิตของครอบครัวนี้กำลังย่ำแย่เลยค่ะต้องทำกิจกรรมเสริม wellness skill หน่อยความหวังที่อยากจะให้เคทกับไลอันมี baby สักคนเนี่ยยังริบหรี่อยู่เลยค่ะไม่มีลูกบ้านมาช่วยวาดรูปเลยครอบครัวเราก็มาช่วยกันเองก่อนเอ้าคุณคนนี้เคยอยู่ในชุมชนเรานี่เขาติดเชื้อไปแล้วเรามาติดที่หน้ารั้วบ้านเราพอดีเลยอะก็บอกแล้วว่าโลกข้างนอกมันอันตรายอ้าวแล้วนั่นใครน่ะหนีไปสิคุณน่าจะไม่รอดแล้วละมั้งพบซิมหน้าตาดีหนึ่งอัตราค่ะ feel อาจารย์ professor เลยนั่นไงโดนแล้วโอ้ยแล้วก็ใกล้กับชุมชนของพวกเราซะเหลือเกินแต่ในชุมชนเราตอนนี้กำลังซื้อขายกันอย่างคึกคักเลยเหมือนคนละโลกกับนอกรั้วเลยค่ะเป็นแผนการเอาตัวรอดในโลกซอมบี้ที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะเนี่ยจากที่คิดว่าจะอยู่กันแค่ครอบครัวเดียวตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือพูดคุยแล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วคือลูกบ้านเราอะได้วาดรูปไว้เต็มเลยรูปทางนี้ก็คือยังขายไม่หมดนะคะเรารับคุณยายเข้ามาด้วยคนหนึ่งแล้วดูสิคะผิดคาดมากคุณยายขยันวาดรูปกว่าทุกคนในหมู่บ้านเลยอ้าวแล้วใครมานอนสลบอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้แสงจากหน้าต่างตอนเช้านี่มันสวยจริงๆเลยนะคะให้ feel cozy มากผู้ชายคนนี้เขาไม่ไปไหนเลยเดินวนรอบบ้านตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยชวนเขาเข้ามาในบ้านค่ะยังขายภาพกันอย่างต่อเนื่องสลับเวรกันมาขายมีรูปสต็อกไว้เยอะมากตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ที่ 18,000 แล้วนะคะต้องขอบคุณลูกบ้านที่ช่วยกันวาดช่วยกันซื้อเฮ้ยผู้ชายที่เราชวนเข้าบ้านมาจีบน้องเราซะแล้วแล้วโรรี่ก็ชอบเขาด้วยนะนั่นน่ะเอาล่ะในที่สุดโรรี่ของพวกเราก็มีแฟนเป็นครั้งแร ก โรซี่ออกไปก่อนได้ไหมขอสวีทกับแฟนแป๊บนึง เราต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถเล่นจนสร้างบ้านครบทุกหลังได้ เพราะว่าเรากู้ save file หลายรอบมาก จนมันหายค่ะ ปัญหาก็คือเราติดอยู่ที่หน้า loading ไม่สามารถเข้าได้เกิน 10 ครั้งแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าควรจะขอจบซีรีส์นี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เราจำเป็นต้องลบ mod ออกจริงๆค่ะ เราสนุกมากกับการเล่นซีรีส์นี้ แต่มันสุดความสามารถเราจริงๆ และถ้าดูจาก gameplay ที่ผ่านมาสุดท้าย พวกเราก็คงจะสามารถสร้างชุมชนได้จนเสร็จจากการช่วยกันวาดรูปขายนะคะ แล้วน้องแฝดก็จะได้เป็นแฟนกับคนในชุมชนนี้แหละ ส่วนไลอันกับเคทก็จะได้มี baby อย่างที่ตั้งใจไว้อ๋อแล้วก็ตอนท้ายคลิปมีเหตุการณ์บังเอิญเกิดขึ้นตอนที่อัดคลิปพอดีเลยค่ะ ลองดูกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบแล้วเจอกันใหม่เจ๊กเด็ก
ทุกวันเราเจอกันที่นี่พร้อมและใจเต็มที่สนุกกันมีเกมใหม่ๆให้ได้ลองพร้อมเพื่อนๆพี่น้องที่เราคอยอาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารักไม่ว่าที่ไหนก็มีความสุขมากมาย อาริกัส มาลองสร้างความสนุก โลกแห่งเกมของพวกเราทุกคน ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เรามันดื่มได้กับความสุขที่ไม่เคยขาดสายอาริกัสให้เราได้ผ่อนคลายอาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารักไม่ว่าที่ไหนก็มีความสุขมากมาย อาริกัส มาลองสร้างความสนุก โลกแห่งเกมของพวกเราทุกคน มาเถอะมาร่วมกันที่นี่ อาริกัสคือที่ที่เราได้แบ่งปัน ความสุขและรอยยิ้มในทุกวันเพราะเกมคือความรักที่เราให้กัน อาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารักไม่ว่าที่ไหนก็มีความสุขมากมาย อาริกัส มาร่วมสร้างความสนุก โลกแห่งเกมของพวกเราทุกคน อาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารัก มาร่วมกันสร้างความสุขกันทุกวัน ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เราลืมเรื่องร้าย กับความสุขที่ไม่เคยขาดสาย PARICAST ให้เราได้ผ่อนคลาย ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เราลืมเรื่องร้าย กับความสุขที่ไม่เคยขาดสาย PARICAST ให้เราได้ผ่อนคลาย